Hiv หรือว่าโรคเอดส์นะครับที่เขามีชีวิตที่ดีขึ้น คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้น เขาจะดีขึ้นได้อย่างไรนะครับ
พลอยทำงานอยู่ที่องค์กรพัฒนาเอกชนนะคะของภาคเหนือทำงานกับผู้ที่มีเชื้อที่ไม่เปิดเผยตัว จากประสบการณ์ที่ทำงานเนี่ยมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีนะคะสิ่งที่เราจะช่วยให้กับผู้ที่มีเชื้อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ
โดยเราจะให้ทุกคนได้เรียนรู้ถึงเรื่องกระบวนการทำงานของเชื้อ ในเรื่องกระบวนการดูแลคุณภาพชีวิตตนเอง สิ่งแรกนะคะยาต้านไวรัสเนี่ยมันไม่ได้เหมือนยาทั่วไปนะคะอาจารย์
มันเป็นยังไงคะ
ยาต้านไวรัสเนี่ยมันไปกำหนดวิถีชีวิตให้กับคนที่รับยาเลยนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยยาเนี่ยจะต้องกินห่างกัน
อ๋อ
สิบสอง ชั่วโมง
ค่ะ
บางทีคนไปทำงานนะคะ
ค่ะ
เริ่มกินยา เจ็ดโมงเช้าจะต้องกินอีกรอบหนึ่งก็คือทุ่ม
ค่ะ
บางทีเขาทำงานอยู่เขาจะต้องหลบหลีกนะเพราะต้องกินยาให้ได้
ค่ะ
โดยวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่ง บางคนก็ขับรถนะคะก็ต้อง
จอด
กินยาให้ได้นะคะ
อืม
คือบางบางคนก็ใช้วิธีว่าไม่ไม่ต้องใช้น้ำกลืนเข้าไปเลย แล้วน้ำตามไปทีหลัง ขอให้ตรงเวลาเท่านั้น
ค่ะ
อันนี้คือมันกำหนดวิถีชีวิตคนไปเลย
วิถีชีวิตของคนไข้
แล้วยาบางตัวก็มีผลข้างเคียงนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นยาเอฟฟาเวเรนนะคะที่กินตอนสามทุ่ม
ค่ะ
ตอนกลางคืนเขาก็จะมีฤทธิ์ข้างเคียงที่ทำให้ฝันร้ายนะคะ
ค่ะ
ฝันร้ายเบลออย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เศร้าซึมด้วย
หลายคน เป็นโรค
อืม
อืม
ซึมเศร้าคิดมากอะไรหรือคิดว่าจะมีคนมาทำร้ายเนี่ยอันนี้คือผลข้าง
ซึมเศร้าด้วยคิดมากอะไรด้วย อืม
อ๋อค่ะเป็นผลข้างเคียงของ Efavirenz นะคะ
เคียงของยาที่เกิดขึ้น ค่ะ แล้วก็คนไข้หลายคนก็ทนต่อฤทธิ์ข้างเคียงก็ไม่ค่อยไหวค่ะอย่างเช่นปวด
ไม่ไหว สุดท้าย อืม
ซีดนะคะ แล้วก็มีผื่นคันขึ้น
ค่ะ มีผื่นคันตามตัวนะคะ
ค่ะ ใช่ผิวหนังจากเคยใสแล้วก็บางถ้าแพ้ยาแล้วอาจจะทำให้ผิวพรรณไม่ค่อยดีไม่สดใสนะคะ
อืม นะคะ
ยาต้านไวรัสนี่อาจจะช่วยให้กับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยที่ที่เขาป่วยแล้วเขากลับคืนมาเหมือนคนปกติได้
อ๋อค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะมองเห็นเนื่องจากว่าภาพลักษณ์นะภาพลักษณ์ของของคนที่มีเชื้อเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงของยาเลยนะคะ
อืม
ว่าอย่างเช่นทำให้อ่าสโลแกนของภาคเหนือของเราก็คือหน้าตอบก้นตีบขาลีบนมโตหรือว่าพุงยื่นเนี่ยค่ะ
ค่ะ หน้าตอบ อ๋อ หน้าตอบก้นตีบ
ก้นตีบขาลีบ
ขาลีบ นมโต
นมโต
พุงโตพุงยื่น
พุงยื่น พุงยื่นอันนี้จะเป็นสโลแกนของคนที่ใช้
หน้าตอบแก้มตีบ ขาลีบ นมโต
พุงยื่นค่ะอันนี้สโลแกน
พุงยื่นนะคะซึ่งทั้งหมดนี้เป็นฤทธิ์ข้างเคียงของ
ของยาต้านไวรัส
ยาต้านไวรัส ซึ่งไม่สวยงาม
ไม่สวยงามและทำให้ภาพลักษณ์ของคนอย่างเช่นในกรณีผู้หญิงนะคะ
นะคะ ค่ะ
ก็จะทำให้ดูไม่ดีนะเอ็นจะฟูขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
ผิวหนังที่แขนนี่ก็จะหายไปนะคะแล้วก็ทำให้หน้าโบลง
ค่ะ อืม
วิธีการแก้ไขสมัยก่อนเราก็จะแนะนำให้กินพวกอาหารเสริมในหลายชนิดที่จะช่วยให้เขามีความมั่นใจที่ออกสู่สังคมได้
ค่ะ
อย่างเช่นไปฉีดโบท็อก
Botox <chuckles>
ค่ะโบท็อกต้องใช้เยอะมากใช้เวลาใช้เงินนะคะ
อืม ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเขาได้ยังไงก็แนะนำไปเป็นช่วงๆอย่างเช่นอาหารเสริมบางชนิดนะคะที่เราสามารถจะให้เรียกความมั่นใจเขาขึ้นมามันก็ใช้ได้
ค่ะ
นิดหน่อยเท่านั้นเองไม่ได้ขึ้นเยอะ
อืมได้ระดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ แต่กำลังใจเท่านั้นนะคะอาจารย์ที่จะช่วยเขาได้
ค่ะ ที่จะช่วยคน
ผมเองผมก็ยินดีมาก เพราะว่าเพราะว่าพอทานผลิตภัณฑ์หรือแคปซูลที่ที่เป็นอาหารอาหารเสริมที่ที่อาจารย์ได้แนะนำโดยพลอยซึ่งซึ่งแนะนำมาเนี่ยมันก็ทำให้หลายอย่างเปลี่ยนแปลงโดยโดยตัวของมันเอง
อืม อา
ก็ประมาณเกือบสอง สองเดือนไม่ยังไม่ถึงสองเดือนเนาะก็คือเดือนหนึ่งประมาณหนึ่งเดือนประมาณสิบกว่าวันใช่ไหมฮะก็ทาน
ยังไม่ถึง สองเดือน อา เหรอคะ ทานอาหารเสริม
ทานอาหารเสริมตัวนี้ขึ้นมา ก็ทำให้รู้สึก ช่วงช่วงวันแรกเนี่ยจะ พอทานปุ๊บนี่จะมีความรู้สึกว่ามัน มันไปทำอะไรบางอย่างในตัวของเราอาจจะ
อื ม
ผมรู้สึกว่าผมนอนไม่หลับในคืนวันนั้นฮะ
นอนไม่หลับใช่ไหมคะ ในวันแรก?
อ่าวันแรกแต่ว่าก็ยังคิด ในใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่พอวันที่สองที่สามอาทิตย์นั้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่ที่เปลี่ยนแปลงได้เห็นได้ชัดก็คือว่าการนอนหลับ
อื
ที่มันลึก
ม นอนหลับได้ดีหลับสนิท
อ่านอนหลับสบายหลับสนิท
หลับสนิท
คือไม่ตื่นตอนกลางคืนอะไรต่างๆเนี่ยคือหลับพอเข้านอนสามทุ่มปุ๊บก็
ไม่ตื่นตอนกลางคืน หลับยาวเลย
สว่าง
สว่างเลย
ยาวเลย แล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าตัวเองกินเยอะขึ้น
อ๋อ ทานอาหารได้เยอะขึ้น
อ่าฮะ อะไรก็แล้วแต่มันมันรู้สึกมันได้
ทุกอย่างที่ขวางหน้า
อร่อยอ่าทานเรียบร้อยมันคืออร่อยอร่อยมากกิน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 จนกระทั่งหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าแล้วก็กิน
เรียบร้อย เรียบร้อย อร่อยเอร็ดอร่อยมาก มีความสุข
อันพอระยะหลังๆออกมาเนี่ยก็มันผมก็ผมก็รู้สึกว่ามันปกตินะฮะแล้วก็แต่ว่ามันก็ถามตัวเองว่าเออมันมันเป็นเพราะไอไออาหารเสริมนี่หรือเปล่าที่ทำให้รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แล้วก็วันหนึ่งก็ไปเยี่ยมพลอยที่ออฟฟิศ
ค่ะ
แล้วก็พลอยก็ว่าเฮ้ย มึงไอ้สง ไอ้บอยมึงเปลี่ยนแปลงไปถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
อืม เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ?
เออแล้วก็ผมก็อะไรเปลี่ยนแปลงพลอยก็บอกว่าเฮ้ยผิวหนังอะไรต่างๆรู้สึกใสขึ้น
ค่ะ
อืม
ผมก็ผมก็ไม่ได้สนใจผมก็ผมก็ยิ้มหัวเราะแล้วก็ผมว่า
ค่ะ
หลายคนก็มาทักว่าเอ้ยไปไปไปทานอะไรมารู้สึกว่าหน้าเต็มขึ้นอิ่มเอิบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ผมก็บอกว่าผมก็ผมก็กินวิตามินว่าไปเรื่อยคือผมก็ไม่ได้เอ่ยถึงถึงถึงอาหารเสริมนี้นะฮะ
ค่ะอาหารเสริมค่ะ
แล้ว หลังจากนั้นก็ไปไหนก็คือคนก็จะทักทายลักษณะอย่างนี้ว่าเออตัวเอง
มีคนทัก อืม
มีมีสรีระหรือร่างกายที่รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงไป
อืม
ก็เห็นได้ชัด
ค่ะ
อย่างที่ไปเยี่ยมอาจารย์ครั้งล่าสุดนะฮะ
โอ้เราต้องชิดซ้ายเลยนะคะ
ก็หลายคนก็บอกอย่างนั้นอย่างวันนี้ก็เหมือนกันทุกคนก็มาเยี่ยมที่ออฟฟิศเขาก็บอก
ค่ะ
เอ้ยขอกินหน่อยได้ไหมคือไปกินอะไรมาไอ้ไอเราก็บอกว่าก็ไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรมากมายแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงอีกอันหนึ่งก็คือว่าอย่างที่พลอยได้พูดถึงว่าเมื่อเรากินยาต้านมันจะมีส่วนข้างเคียงในเรื่องของอาการคันยิกยิกยอกยอกใช่ไหมคือคันตามเนื้อตามตัว
อา ค่ะ ค่ะ อื มคันตามผิวหนัง
เอ๊ะผมก็ผมก็ผมก็หายไปช่วงหนึ่งคือคือเออมันมันรู้สึกดีขึ้น
อ๋ออาการคันหายไป อื ม
คือบางครั้งก็จะอาจจะกินยาแก้แพ้ใช่ไหมครับถ้าเราคันอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมันก็รู้สึกว่าหายขาดไปมันมันก็ไม่เชิงหายขาดแต่ว่ามันลด
อ๋อค่ะ ค่ะ มันลดลงไปเยอะเลยนะคะ
ลดระดับลง แล้วก็อย่างที่ครั้งแรกที่ไปเจออาจารย์ที่ที่ที่ทำงานใช่ไหมฮะบอกว่าอาจารย์บอกว่าผมก็เล่าประวัติให้ฟังว่าเออมีปัญหาเรื่องไทรอยด์อยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็อาการไทรอยด์อย่างหนึ่งก็คือหัวใจจะเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับตลอดเวลาแล้วก็คือแบบ
ที่ทำงานค่ะ ค่ะ อื ม
อืม
เต้นผิดจังหวะตลอดเวลาใจสั่นตลอดเวลาแล้วก็
ใจสั่นใช่ไหมคะ มือสั่น
มือจะไม่สั่น
แต่ใจสั่น
ใจจะสั่นเป็นช่วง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 ต่างๆแล้วก็ช่วงนั้นเองเนี่ยที่อาจารย์ก็วิตกกังวลว่าเอ๊ะไออาหารเสริมเนี่ยจะไป
อืม มีผล
ไปมีผลต่อไทรอยด์ไหม
ต่อไทรอยด์หรือไม่
แต่ผมทานมามันก็ไม่เห็นมีไอหยังเกิดขึ้นเลยคือมันก็หัวใจมันก็ไม่เต้น
ไม่มีผลกระทบอะไรนะคะคือคือเราก็ ค่ะ
อะไรต่างๆมันก็ดีขึ้น
อืมค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็สรุปก็คือว่า
เออ
เมื่อทานอาหารเสริมนี้แล้ว
อืม
อาการไทรอยด์ดีขึ้นอีกต่างหาก
ผมผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าผมต้องไปไปเจาะ
อย่างงั้น ไปเจาะเลือดตรวจดูอีกทีหนึ่ง
ตรวจดูว่าค่าไทรอยด์มันเป็นยังไงแต่ว่าอาการข้างเคียงที่มันหัวใจมันตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับตลอดเนี่ยมันก็มัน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 หาดขาดขาด
มันลดไปแล้วก็
อืม
ช่วงไป
อ๋อหายไปนะคะ
ฮะแล้วก็แต่ว่าส่วนอื่นๆก็ก็ก็คงเห็นนะว่ามันมันมีอาการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ก็ดีขึ้น ค่ะ อ๋อก็นอกจากผิวพรรณวรรณะ
อ่าฮะ
อาหารการกิน
อ่าฮะ
การนอนหลับแล้วไทรอยด์ดีขึ้นอีก
อืม แต่อย่างหนึ่งที่อยากไม่อยากจะบอกอาจารย์ก็คือ
มีอย่างหนึ่งที่ไม่อยากจะบอก ตายแล้วคุณพลอยอะไรนั่น
<laughs> คือ ครั้งครั้งล่าสุดที่ผมไปคุยกับอาจารย์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ความลับ ความลับ
ความลับค่ะอาจารย์
ความลับ
เออ ความลับ
ความเป็นผู้ชายมันกลับ
กลับคืนมา
อันนี้อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้คือก็โทรศัพท์คุยกับพลอยว่าเฮ้ยมันอะไรวะเฮ้ยกูไม่เคยฝันเปียกมันฝันเว้ย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เหรอคะ ขนาดนั้นเลย
แล้วก็มันมันรู้สึกว่าเราแข็งแรงเรากระชุ่มกระชวย
อืม ความเป็นชาย
เรา
คึกคัก
คึกคักเราเราเมื่อก่อนเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆยังไงอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าเราเรารู้สึกว่าเออมันมันมีการเปลี่ยนแปลงในระดับหนึ่งแล้วก็เห็นได้ชัดจากจากภาวะร่างกายของเราพลอยเขาก็จะปลอบใจว่าเออไม่เป็นไรหรอกพี่เพราะว่าร่างกายเราเริ่มฟื้นหมายความว่าร่างกายเราที่มันมันเสียมันอะไรต่างๆมันฟื้นกลับเพราะนั้นพอมาฟื้นกลับไอ้ความเป็นเป็นชายหรือที่ที่พวกผู้ชายเขาต้องการทั้งหลายเนี่ยมันมันกลับคืนมาโดย
ค่ะ อืม อืม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
โดยมันมันผิดปกติ
อ
นะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ไปไปปล่อยไอเรี่ยราดที่ไหนนะคือก็พยายามจะจะคุมตัวเองให้อยู่ในระดับขอ็งตัวเอง
ืม อ๋อ เหรอคะอืม ค่ะ ก ยินดีด้วยอย่างยิ่งนะคะ
คือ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 ก็ยอมรับเลยว่าตั้งแต่ตัวเองรู้ว่าตัวเองเป็นผู้ติดเชื้อก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยววะข้องเกี่ยวกับอะไรสารพัดอย่างไม่ไม่เคยไปไปแตะต้องอะไรพวกนั้นอีก
อืมค่ะ อืมค่ะเปลี่ยนแปลงที่
คือคือจะคุยกับพลอยว่ามันเกิดอะไรขึ้นพลอยก็บอกว่าดีแล้วพี่เพราะว่าร่างกายเรามันฟื้น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเราตื่นตอนเช้าเมื่อก่อนเราผมผมห้าสิบกว่าแล้วใช่ไหมฮะ
อ๋อ
พอกิน ไออาหารเสริมนี้เข้าไปแล้วเรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลง
อืมมันคึกคักขึ้นมา
มันคึกคัก
อ๋อโอเค
แล้วก็มันก็ผิดปกติอะไรตรงนี้นะฮะ
มันมีการแสดงอาการว่าผมกลับมาแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
อืมผมกลับมาแล้ว
ครับ
ผมแข็งแรง
อืม อืม
ผมพร้อมที่จะทำงานได้
อืมเออประมาณนั้น
ประมาณนั้นเนาะ โอ้โฮอะไรจะมหัศจรรย์ขนาดนั้นนะคะ
<laughs> เออฮะ ครับ แต่ว่าผมเพิ่งเพิ่งทานได้ประมาณเดือนกับสิบวันแต่ว่ามันก็มันมันก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
อา เดือนกับสิบวัน อย่างมาก อย่างเร็วเลยทีเดียว
ครับต้องต้องขอบคุณมาก
ค่ะ
มากๆกับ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 อาหารเสริมชุดนี้ที่ที่ที่
อาหารเสริมตัวนี้นะคะ ได้ช่วย
มีโอกาสได้ช่วยเพราะว่าพลอยเองก็ให้ผมโทรศัพท์คุยกับอาจารย์ว่าเป็นยังไงเพราะว่าปัญหาประเด็นของผมก็คือว่า
ค่ะ อืมค่ะ
ซี ดี โฟร์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่า
ค่ะ ศูนย์
อื้อฮื
แล้วก็
เปอร์เซ็นต์ค่ะอาจารย์
อ
ไวรัสเนี่ยจะเป็นล้านล้านก๊อปปี้ผมก็ผมผมก็ไม่ไม่รู้นะว่ามันมันเป็นอะไรผมก็เฉยกับมัน
ล้านล้าน
ไม่ได้
แต่ว่าก็ไม่ไม่ตกใจกับมันไม่ตื่นเต้นกับมันใช้ชีวิตปกติคือไม่
อืม เป็นคนที่มีสติได้ดีมากควบคุม
ไม่ไม่เอ้ยยากินเหรอก็กินยา
ค่ะ
เพราะนั้นจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็จนกระทั่งเราก็ตรวจเช็คตลอดนะฮะแต่ว่าไวรัสเนี่ยเราโหลดลง
ค่ะ ค่ะ
น้อยกว่า
ไวรัสโหลดลงไม่เกินถึงยี่สิบ
น้อยกว่า น้อยกว่า ยี่สิบ
อา Viral Load
อ่า น้อยกว่ายี่สิบ
ก๊อปปี้
ค่ะ
แต่ ซี ดี โฟร์ เราไม่ขึ้น
อืม
อันนี้คือประเด็นหนึ่งเพราะฉะนั้นพลอยก็เลยวิตกซึ่งเป็นคนที่ดูแลผมว่า
อืม ค่ะ
เฮ้ยต้องหาวิธีการจนกระทั่งและผมก็คาดว่าไอ้ผลิตภัณฑ์หรืออาหารเสริมตัวนี้
ค่ะ
จะช่วยพยุงเพราะเหตุว่าหนึ่งร่างกายเราแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีอะไรที่มันรู้สึกว่าน่ากลัว
อืมนะคะ
อืม
อืม
ตอนนี้ ซี ดี โฟร์ เพิ่มแล้วนะคะ เพิ่ม
โอ้ยจริงเหรอ
อืม
จริงค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาผลแลบมาให้ดู
จริงเหรอ โอ้ยขอบคุณ <laughs> ที่ตรวจแล้วก็ที่สองใช่ไหม
ขึ้นขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแล้ว นี่ตบมือตบมือนะคะ
ยอดเยี่ยม
จากที่ไม่ขึ้นก็ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วนะคะ
<laughs> เออ ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือถึงแม้ว่าเราจะรู้
อืม
ถึงแม้ว่าเราไม่รู้ว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นแต่ร่างกายของเราดีขึ้น
อ่าฮะแต่ว่าแต่ว่าเออแต่เราดีขึ้นอ่าฮะอ่าฮะ
คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นในทุกๆด้านทั้งอาหารการกินการนอนหลับ
ครับผม ครับ
และอีกเรื่องที่เคยฝันร้าย
อ่าฮะ
ที่เคยเล่าให้ฟัง
ก็น้อยลงนะฮะฝันน้อยลงแต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยที่ผมเคยเล่าคุยอาจารย์ว่ามันมีก็คุยกับพลอยว่ามันมีเพราะว่ายาตัวนี้มันมันมันไปกดเรื่องเรื่องอะไรอะ
อ่าการฝันแปลกๆ อารมณ์ซึมเศร้า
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 ค่ะ
เพราะว่าหลายคนก็จะมีอาการอันนี้
ค่ะ
แล้วก็น้อยคนเหมือนกันที่จะทนอยู่กับมันได้แต่ว่าส่วนหนึ่งเอ่อผมเองเนี่ยคือคือเป็นคนที่มีทัศนคติอะไรก็บวกหมดคือ
ค่ะ ค่อนข้างบวก
คือคือไม่ไปติดยึดกับอะไรว่ามันมันมาแล้วแล้วก็ไปทุกข์กับมันคือไม่
เยี่ยมมากเลย
ก็คือก็จะจะมองอะไรที่มันสวยงามไปทั้งหมด
อืม ค่ะ
อยู่วันนี้ให้ดีที่สุดทำวันนี้ให้ดีที่สุดมันก็เลยรู้สึกว่าเรามีความสุขกับมัน
ค่ะ อืม อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นไอไออาการซึมเศร้าพอมันมาปุ๊บเฮ้ยมึงมาเหรอมึงมาก็เปลี่ยนไปอย่างอื่นซะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือก็คือจะไม่มีอิทธิพลแต่ว่า
ค่ะ อืม
แต่ว่าโดยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยคือไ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 ออาหารเสริมไอตัวนี้มันมันอาจจะมีส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีอารมณ์ที่แจ่มใสขึ้น
แจ่มใสขึ้น แล้วก็อา
เออ
อารมณ์ซึมเศร้ามันจะค่อยๆจางหายไปหรือห่างไป
เออมันมันก็มันก็มันมันก็จะมันจะห่างไป
ใช่ไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฝันร้ายที่เคยฝันแล้วตีแล้วก็จะร้องโวกเวกโวยวายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
น้องที่ที่อยู่ที่บ้านก็จะจะคอยเรียกปลุกเราตื่นตลอด
อืม ฝันแล้วไม่มี
แต่ว่า
อืม
ความสุข
อ่าฮะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเขาก็จะ เขาก็เขาก็ถามว่ามีอะไรที่มันมันเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าน้องก็รู้ว่าเราเราเป็นผู้ติดเชื้ออยู่แต่เขาก็เห็นการเปลี่ยนแปลงว่ามันเกิดขึ้นจากจากสิ่งที่เราได้
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทานอาหารเสริมนี่ขึ้นมา
โอ้สรุปแล้วเนี่ย หลังจากทานอาหารเสริมแล้วชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ
อืม มันก็เปลี่ยนเปลี่ยนเยอะ
ทุกอย่างเปลี่ยนในแง่ที่ดีขึ้นนะคะทั้งในแง่ของคุณภาพชีวิตในเรื่องอาหารการกินการนอนหลับ
อ่าเปลี่ยนในแง่ที่ดีขึ้นครับ ครับ ฮะ ครับ
แม้แต่การฝันร้าย
แล้วก็การขับถ่าย
การขับถ่าย การขับถ่ายอ๋อ
มานี่อย่าลืม
การขับถ่ายด้วย
คนเราถ้ากินดีนอนดีขับถ่ายปกติ
อืม
ชีวิตยาวนานแน่
โอเค ค่ะ
พอเราเห็นพี่บอยเขาอาการดีขึ้น เราก็ยังคิดว่าเอ๊ะในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยน่าจะช่วยคนหลายๆคนได้มากกว่านี้
ค่ะ อื่นๆ ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่หนูอยากจะฝากว่าอยากจะให้อาอาจารย์เนี่ยช่วยให้โอกาสกับคนที่เขายังไม่ได้เข้าถึงได้เข้าถึงถึงผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ค่ะ อืม ค่ะ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยอย่างน้อยจะได้ทำให้คนที่เขากินยาต้านมีกำลังใจขึ้นลุกขึ้นมาทำงานได้แล้วก็มีความมั่นใจมั่นใจที่จะเข้าสู่สังคมได้เหมือนใช้ชีวิตเหมือนคนปกติสุขเนี่ยนะคะ
อืม อืม ก็ขอบคุณคุณพลอยมากนะคะ ที่วันนี้ได้มาบอกเล่าแบ่งปันประสบการณ์ที่ผ่านมา ทั้งในเรื่องของมุมมองของผู้ให้บริการด้านสุขภาพในการดูแลผู้ป่วยนะคะ
ค่ะ
แล้วพบปัญหาอะไรบ้าง
ค่ะ
นี่ก็มาเล่าสู่กันฟัง แล้ว
ค่ะ
ได้แก้ปัญหาอย่างไร แล้วผลออกมาเป็นอย่างไร แล้วก็ได้นำผลงาน
ค่ะ
<laughs> มาโชว์ให้ดูด้วยนะคะ ว่านี่ตัวจริงเสียงจริงมาให้เห็นเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าเราได้ยินเสียงด้วยตัวเองนะคะ ตัวจริงเสียงจริงมาเล่านะคะ
ค่ะ
ก็ยินดีด้วยนะคะ ที่ท่านเรียกว่าเป็นคนโชคดีคนหนึ่งที่ได้มาพบกับอาหารเสริมตัวนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าคุณภาพชีวิตของท่านก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆ และถ้าหากเรามีโอกาสได้บอกต่อใครนะคะ
ค่ะ
มันก็อาจจะเป็นอานิสงส์นะคะ เป็นบุญกุศลที่เราจะได้ช่วยให้ชีวิตของเขาเหล่านั้นได้ได้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณมากและโชคดีนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ